ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานธนินนะครับ คือตามที่ท่านได้กล่าวนะครับว่าสถานการณ์รอบนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ดูจะหนักและก็รุนแรงมากกว่ารอบที่แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ได้ตั้งรับในกระบวนการในการดูแลคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป หรือไม่ว่าจะเป็น บุคลากรของเรา หรือบุคลากรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ตามนะครับ เพื่อจะให้การดูแลรักษาให้ดีที่สุด เมื่อจำนวนคนไข้ที่มีปริมาณมากขึ้น เราได้มีความคิดโดยการ ดำเนินการร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ในการที่จะหาช่องทางในการดูแลกลุ่มหนึ่งก็คือนิสิตของเรา ซึ่งพบว่ามีการติดเชื้อแต่อาจจะยังไม่ได้มีอาการรุนแรงอะไรมากมาย เพื่อแยกตัวให้เขาออกมาอยู่ในสถานที่เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยกลับไปสู่สังคมแล้วก็ไปปนเปื้อนกับครอบครัว ซึ่งอาจจะทำให้มีการถ่ายทอดเชื้อเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นที่มาว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาและก็โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ก็เลยมีแนวความคิดที่จะจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม โดยในเบื้องต้นต้องการจะให้การดูแลสำหรับนิสิตและก็บุคลากรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ในลำดับแรก ซึ่งในลำดับถัดไปก็อาจจะมีการให้การดูแลกับประชาชนทั่วไป นะฮะในกลุ่มที่ยังมีอาการน้อยหรือเรียกว่าไม่มีอาการเลยนะครับ แต่ขณะเดียวกันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ก็ได้ทำการดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีอาการตั้งแต่อาการปานกลางจนถึงอาการหนัก เมื่อได้รับการดูแลแล้วเนี่ยเมื่ออาการเขาเริ่มดีขึ้น แน่นอนที่สุดความต้องการของ ประชาชนที่ป่วยเป็นโควิด ก็อยากจะเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพราะฉะนั้นเราพยายามจะเอาผู้ป่วยที่เราเริ่มรักษาได้ดีแล้วเนี่ย step down ลงไป อันนี้เป็นที่มาอีกช่องทางหนึ่งก็คือการพัฒนาที่เรียกว่าเป็น Hospital ซึ่งอยู่ภายใต้ คู่ความร่วมมือกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ เพื่อจะให้การดูแลผู้ป่วยที่เริ่มหายดีแล้ว แต่ยังไม่สามารถจะกลับไปสู่สังคมได้ เพราะว่าเราเกรงว่าเมื่อกลับไปสู่สังคมแล้วเนี่ย เชื้อยังอาจจะยังไม่หมดไปจากตัวเขา นี่คือเหตุผลว่าเราจำเป็นจะต้องมีสถานที่ในการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ เมื่อท่านประธานธนินได้ทราบถึง จุดประสงค์วัตถุประสงค์และก็ที่มาของโครงการทั้งสองอันแล้วเนี่ย ท่านก็ได้เรียกว่าให้การสนับสนุน แล้วก็อยากจะให้ โครงการของเราทั้งสองโครงการเนี่ยประสบความสำเร็จเพื่อจะรับใช้ประชาชนชาวไทย แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้ครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานธนินแล้วก็บริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ด้วยนะครับ